สวัสดีทุกท่านครับวันนี้พาเจ้าของสวนเข้ามาเยี่ยมชมสวนครับ ซึ่งสวนที่นี่ก็ มีนี่แหละครับ เจ้าของสวนเข้ามาช่วยปลูกตั้งแต่เล็กปะตอนนี้ก็อายุกี่ปีแล้วลูก
เจ็ดจะปีแล้วเจ็ดจะแปดแล้วค่ะ
เจ็ดปี เจ็ดปีย่างเข้าปีที่แปดครับ
เร็วๆนี้
ซึ่ง
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
สวนที่นี่ก็มี สิบห้าไร่กว่า ช่วงแรกๆเนี่ย ก็พาลูกสาวครับชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
เดียน่า
ชื่อเดียน่าครับ ก็เด็กหญิงสุพิเชียนัทเอ็นดู ก็มาช่วยปลูกกับครอบครัวครับ ซึ่งป่าที่นี่ ต้องบอกว่าสวนป่าที่นี่เนี่ย หลักๆเนี่ยเราจะปลูกต้นไม้เป็นหลัก ซึ่งถ้าใครได้ เคยมาเยี่ยมชมที่นี่ก็จะเห็นว่ามีป่านี่มีต้นไม้หลากหลายชนิดมาก ซึ่ง ตอนนี้เราเดินมาตรง ทางเข้าครับ ทางเข้าตรงนี้ก็จะเป็นทางที่เราทำเอาไว้แบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวา บนพื้นที่สิบห้าไร่ อันนี้ก็จะเป็นตรงกลางนี่เป็นทางเข้า เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดิน ไปชมในส่วนที่เราได้ตัดหญ้าไปแล้ว ไปแล้ว เดินไปฮะ เดี๋ยววันนี้เจ้าของสวนก็เดินสำรวจสวนด้วย ซึ่ง คนงานนี่ก็คือใครลูกคนงาน คนงานนี่คือ
ไม่รู้
ป้าปา <laughs> ส่วนเจ้าของสวนเนี่ยมีหน้าที่มาเดินตรวจอย่างเดียว ไหนเดินเข้าไปดูแล้วดูรู้จักต้นไม้อะไรบ้าง อันนี้คือต้นยางนาลูก
ไหน
ยางนา ไปข้างหน้าต้นอะไรนั่นน่ะ ต้นนางอะไร
ต้นเดียนาเป็นสิว
โอ้อันนี้ต้นยางนานี่คือต้นอะไร ต้นนางกวักอืม
ต้นน้ำกว่า
ใช่ไปเดินไปอีกเร็วไวๆไวๆเลยฮะนี่ต้นยางนา
อันนี้ต้น ยางนา
อันนี้ต้น
อันนี้ต้นยางนา อันนี้ต้น
<laughs> หลากหลายชนิดบ้าง
ยางนา
นี่ต้นนางกวักครับ ซึ่งก็มีแผนที่จะทำเป็น
อันนี้ต้น ยางฝัก ต้นยางนา
ไม้ล้อมในอนาคตไปเดินมาเร็วเดินมาเร็วเดินไปเล้
ยางนา ได
ย
ได้
นี่นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเดินชมสวน แล้วก็ เป็นการออกกำลังกายด้วยในช่วงวันหยุดเนาะได้มาสวนนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นศาลพระภูมิพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเขาช่วยปกป้องดูแลสวน ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งครับ ก็ เป็นโซนที่ ต้องยอมรับว่าตอนนี้ต้นไม้ทุกโซนเนี่ยมันโตแล้วมันกลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ขนาดย่อมนี่นะฮะ ส่วน พื้นที่ของเราเนี่ยก็จะมาบรรจบอยู่ตรงนี้ครับเขตแดนอยู่ฝั่งนี้ ก็มีการปลูกต้นขี้เหล็กเอาไว้เป็นรั้ว ส่วนต้นไม้ที่ยังเล็กอยู่นี่ก็คือปลูกเสริมปลูกเพิ่มขึ้นมาครับ ก็อาศัยว่าอาจจะเป็นไม้ล้อมในอนาคตเนาะ ซึ่งเราก็ปลูกต้นไม้เอาไว้ สำหรับ ให้ลูกสาวด้วยครับเนี่ยเขาโตขึ้นนี่ก็พอดีตอนนี้อายุเจ็ดปีย่างเข้าปีที่แปด ถ้าเกิดว่าเราๆสักอีกสิบสอง สิบสามปีนี่เขาก็เรียนจบก็จะมีต้นไม้มีป่าที่อุดมสมบูรณ์
ในต้นเนี่ยหน้าปลูกฟ้าเลยหน้าถาม
นี่นี่ไง
ฝั่งนี้
นี่ฮะอันนี้ช่วงวัน
หนูปลูกต้นกล้วยด้วยเหรอ
วันเกิด
นั่นนะช่วงวันเกิดเขาเนี่ยฮะเนี่ยลูกสาวเขามาปลูกตรงนี้แหละ
ดูสิ สูงเท่าหนูแล้วยัง
ดูสิ
ต้นกล้วย
เนี่ยต้นนางกวักด้วยนะฮะ นี่
นู่นต้นนู้น
มาเร็ว มามามาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้
มันเก่าหมดแล้ว
ไปค่ะตรงนี้สวยตรงนี้
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้อีกโซนหนึ่งครับ ไปเร็วเดินไปเร็ว
แต่ก่อนต้นเล็กนะ แต่วัน
ต้นไหนต้นเล็กเป็นต้นที่ลูกสาวเขามาปลูกเพิ่มครับ อ่ะเข้าไป ต้นไหนที่หนูปลูกจำได้ไหมล่ะ
ต้นนู้น
ใช่เนี่ยฮะอันนี้ก็คือช่วงวันเกิดเขาเมื่อปีที่แล้ว ก็มาปลูกเพิ่มเพราะว่า ตรงนี้มันตายพอดีก็เลยให้ลูกสาวเนี่ยมาปลูกเพิ่มครับ ก็ปลูกประมาณสิบเกือบยี่สิบต้นฮะช่วงวันเกิดของเขา
ต้น ต้นนี้ด้วย ต้นนี้
นี่ต้นอะไร
ต้นนางกวัก
ไม่ใช่อันนี้คือต้นอะไรครับ
ต้น ต้นทำนา
ยาหนา
ไม่ใช่ต้นอะไร
ต้นกล้วย
เขาไว้กินน่ะ
ฮะ
ต้นขี้เหล็ก
โอ้ลืมป้าก็ลืมเหมือนกัน
เออเอาไอ้นั่นอะไรนะ
มาแล้ว
เอ๊ะผักหวาน
อ่าผักหวานป่านะฮะ คือต้นไม้ที่นี่เนี่ยเราปลูกเองทั้งหมดเลยนะครับก็ไม่ได้จ้างเขาปลูก
อันนี้ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย
ใช่อันนี้คือต้น
อันนี้ต้นที่เดนับปลูก
ใช่ต้นที่ลูกสาวเขาปลูก
อันนี้อะไรอ่ะ
ลวก
ปลวกมันกินแล้วไปเร็วนี่ฮะทุกต้นก็จะมี
เดินทาง ผักหวานเก็บไปกินเลยไหม
ผักหวานป่าด้วย
เนี่ย
คือตรงโซนตรงนี้เนี่ยเป็นโซนที่เราปลูกไว้สี่แถวครับ
ยาของหนูนะ
ระยะ ของการปลูกก็คือสองคูณสองเมตร
หน้ากันมา
เนี่ยฮะ
นะ
อ้าวเดินมาเดินมาเร็ว
เดินไปก่อนสุดท้ายเลย
เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น
เป็นครู
โรงเลี้ยงไก่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เอาไก่มาเลี้ยงเพราะว่ายังไม่มีคนดูแล ก็อีกสักพักหนึ่งเนาะตอนนี้เราวางแผนแล้วที่จะ มาอยู่สวนแล้วล่ะเพราะว่า ตอนนี้ต้นไม้ ก็เริ่มเจริญเติบโตเป็นรูปเป็นร่างขึ้นในสมัยก่อนนี่เป็นช่วงที่เราทำ หรือปลูกต้นไม้ตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเลยเนาะเนี่ยไอ้นี่ต้นนี้คือต้น
ต้น เดี๋ยวนะปลูกต้นผักหวาน
ไม่ใช่
ยางนา
ต้นประดู่จ้าอันนี้คือต้นประดู่
ต้นทำนา
ไม่ถูกสักคนเลย
นี่ฮะเดี๋ยวหน้าเขาปลูก
ต้นปลาดู
ลูกสาวเขาปลูกเนี่ยอันนี้เหมือนกัน อันนี้คือต้นยางนา
ต้น ต้นทำประดู
ต้นประดู่ต้นยางนามาเร็ว นี่ฮะ ก็ เราค่อยปลูกเป็นโซนนะฮะบางโซนต้นไม้ยังเล็กอยู่ บางโซนเนี่ยต้นไม้ก็เจริญเติบโตแล้วนะครับ
อะไรหนูด้วย
อันนี้เป็น
มันกล้วย
กระท่อม
มันกล้วย
กระท่อมนี่เดี๋ยวจะทำให้ลูกสาวเป็นที่พักตรงนี้ฮะ
ศาลา ศาลาพักใจ
อะ
อืมเป็นศาลาพักใจศาลาพักใจของเดียน่าเปล่าเวลาหนูอกหักอะ
ศาลาพักใจ
ไม่ ตั้งใจแล้วก็มากระโดดน้ำ
เหรอ
ตุ้ม
นี่อันนี้มาดูฝั่งนี้นิดนึงนี่ฮะเห็นไหมสวยไหมอันนี้ก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้ว นี่นะฮะไปเดินไปดูนิดนึง มาแล้วนี่ฮะ ก็ อันนี้ก็ระยะการปลูกก็สองคูณสองเมตรครับแต่ว่าบางต้นมันตายเราก็ปลูกเสริมขึ้นมา นี่ฮะตรงกลางนี่ก็ อยู่น่าจะราวราวประมาณสองเมตรกว่า ก็เท่าที่ดูนี่รถขับเข้าได้ครับอืม นี่ก็จะมีการปลูกมะม่วงปลูกไม้หลากหลายชนิดเสริมเข้าไป นี่ก็จะมีสระน้ำครับปีนี้นี่น้ำเต็มเลย เก็บน้ำได้เต็มที่ นี่ครับ ก็ ร่มรื่นช่วงนี้ร่มรื่นเนาะเดี๋ยวหน้าเนาะ ถ้าเป็นช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยฮะสิ่งที่น่าสนใจมากก็คือมีอะไรนะ มีอะไร
หิ่งห้อย
หิ่งห้อยด้วยฮะ <laughs> น่าสนใจมากมีหิ่งห้อยนะฮะ ก็หลายๆคนเนี่ย ที่เป็นญาติพี่น้องเขาก็จะมานอนที่นี่ดูตอนกลางคืน
มีบัวด้วย
เดินดูหิ่งห้อยโอ้มีดอกบัวด้วยนะนะ ที่นี่เขามีต้นไม้ ประจำจังหวัดเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ ห้าสิบหกสิบ จังหวัดครับ
อันนี้ต้นไหนใหญ่มาก
แต่ว่ายังไม่ไม่ครบ นี่ฮะอย่างไม้นี่ก็จะเป็นไม้ ประจำจังหวัด
อันนี้
นครราชสีมา นี่ฮะอันนี้ก็
นี่ต้นอะไรอ่ะป๊าป๊า
อันนี้ต้น มะขามป้อม อันนี้ต้นกาวนี่ต้นกาวนี่ต้นไม้ประจำจังหวัดนครเอ่อนครศรีอยุธยาพระนครศรีอยุธยา
มี มีจะประจำจังหวัดอะไรบ้าง
โอ้เยอะแยะลูก
อันนี้ล่ะจำจังหวัดอะไร
โอ้ลืมแล้วต้องมา
เฮ้ยอันนี้จะแก่แล้ว
ค่อย อืม
แก่มากแล้ว
ป้ายเดินเราตัดหญ้ามาถึงตรงนี้ครับ แต่ว่า
ตัวนี้ก็หมดแล้วเหรอ
เออก็จะมีสระน้ำล้อมรอบไปมาเดินมาฝั่งนี้ คือ ยังตัดหญ้าไม่เสร็จ ก็เลยดูรกไปนิดหนึ่ง นี่ฮะ อันนี้ก็จะทำเป็นทางเข้าเหมือนกันครับ
แล้วเราได้มากวาดตรงนี้แหละ
คือตอนนี้เริ่มทยอยทยอย ตัดหญ้า ก็ไม่ได้จ้างเขาตัดครับส่วนมากก็จะตัดเอง ด้วยเหตุผลว่า เวลาที่จ้างเขาตัดหญ้าเนี่ย บางทีก็ตัดไปโดนต้นไม้เราบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางโซน ที่เราปลูกต้นไม้ยังเล็กอยู่ เราก็เลยยังไม่ให้ ใครเนี่ยมาตัดหญ้า นั้นส่วนมากถ้ามีเวลาเราก็จะมาตัดเองครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นทางตรงกลางฮะ ยังตัดหญ้าไม่เสร็จเลย นี่นะครับ อันนี้ก็นี่เจ้านายสองคนเข้ามาด้วย มาเร็วนี่ฮะ ตรงนี้นี่เป็นทางค่อนข้างที่จะใหญ่ นี่นะครับ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่ต้องบอกว่าต้นไม้มันเจริญเติบโตแล้วนะครับ นี่ดู หลายคนอาจจะมองว่า โอ้ทำไมปลูกทีจัง คือคอนเซปต์เราเนี่ยเราอยากได้ป่า แต่ว่าเป็นป่าที่มีการบริหารจัดการครับ
มันมันมันเป็นน้ำอ่ะ
โอ้ ตรงนี้นี่
เราจะล้าง
แฉะ <laughs> ซึ่งเป็นช่วงหน้าฝน
ตรงนี้มันดูเป็นป่าทึบไปเลยนะลุง
เนี่ยดูฮะ อันนี้ก็จะเป็นป่า
นี่ต้นไหนถิ่นนรงค์หรือเปล่า
นี่ต้นกฐินเทพาจ้า
ใหญ่มาก
อืม อันนี้คือ คือเราเพาะกล้าไว้ เสร็จแล้วเอาไปปลูกไม่ทัน มันก็เลยโตแบบนี้ก็ปล่อยไว้ฮะ นี่ฮะ ก็เลยเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์
มีสองที่
ก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้ว เนี่ยดู สวยงามนะฮะ แต่ว่าใครถ้าใครชอบป่าเนี่ย นี่ดู <laughs> ก็เพาะกล้าไว้ ปลูกไม่ทันก็ปล่อยให้มันเจริญเติบโตแบบนี้เลย กลายเป็นป่าขนาดย่อม
ทำไมป้า
จ้า
ทำไมตัวนี้มันเบียดบุดเบี้ยวเลย
อ๋อ นี่ละลูก
มันโค้ง
หนึ่ง
เอ่อมันโค้งเพราะว่ามันหาแสงไม่ได้ มันกำลังเจริญเติบโตเพื่อที่จะพุ่งหาแสง
มันไม่ได้สังเกต
นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้าง เผื่อในอนาคตครับ เราก็จะได้เป็นที่นั่งเล่น นั่งกลางเต็นท์ คุยกัน ต่อไปในอนาคตเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้อีกโซนหนึ่ง ให้ดูผ่านๆนะครับ นี่ นี่เป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้ว สวยงามนะครับ นี่ แต่ว่าเรายังตัดหญ้าไม่เสร็จเลย ต้องทยอยทยอยตัดหญ้าครับ ถ้าตัดหญ้าเสร็จแล้วนี่ก็จะสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้อีกทิศหนึ่ง คือตรงนี้เนี่ย ตรงนี้จะเป็นลานเนี่ยนะฮะ เป็นลาน เป็นลานใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย อุโมงค์ต้นไม้ก็จะมีสี่ทิศทาง ก็คือทิศตะวันตก ทิศตะวันออก ทิศเหนือ ทิศใต้นะครับ ก็จะมองเห็นอุโมงค์ต้นไม้อย่างชัดเจน
ตรงนี้ทึบมาก
นี่ฮะ ผลไม้ก็มีนี่มีน้อยนา มีมะนาวด้วยนี่ฮะโอ้มะนาวออกลูกเยอะเลยหลายคนบอกว่าเอ๊ะปลูกมะนาว
นี่ไงน้องดู
กลางป่าเนี่ยมันจะมีลูกไหมก็มีปกตินี่นะฮะ
ลูกตาเริ่มโตแล้ว
อืม
น้อยเดี๋ยวจะเจอหนึ่ง
นี่ครับสวยงามมาก ก็ร่มรื่นครับใครที่ชอบบรรยากาศของ การเดินอาบป่าเนี่ยผมคิดว่า พื้นที่ตรงนี้สวนป่าของเรานี้ตอบโจทย์มาก คือถ้าวันไหนวันหยุด ยาวเนี่ยหรือว่าเป็นช่วงที่ ลูกสาวเขาไม่ได้ไปเรียนพิเศษอะไรเนี่ยเราก็จะมา ที่สวนครับมานอนที่สวนแล้วก็ เดินชมบรรยากาศช่วงเช้ากับช่วงเย็นนี่จะสวยงามมาก นี่ฮะ ก็กลายเป็นอุโมงค์ป่า เกือบทุกโซนแล้ว บนพื้นที่สิบห้าไร่ ก็วันนี้พาเดินชม เพียงครึ่งหนึ่งครับ ส่วนอีกฝั่งนู้นจะเป็นอีกฝั่งที่เราไม่ได้ไปเดิน ชมครับก็ไว้โอกาสหน้าโอกาสดีๆ เราคงได้ เดินชมพาเดินชม ซึ่งพื้นที่สิบห้าไร่เนี่ยเราก็แบ่งพื้นที่ทำนาไว้ประมาณ น่าจะอยู่ที่ราวๆ สองถึงสี่งานเนาะเดี๋ยวหน้าเนาะชอบไหมลูก
ค่ะ
ชอบนะฮะอันนี้คือในอนาคตเนี่ยอีกสัก ตอนนี้เจ็ดปีย่างเข้าแปดปีเนาะ
ค่ะ
อีกสิบสองปีคือยี่สิบปีจบปริญญาตรียัง
เราไม่รู้
จบยี่สิบสอง
จบยี่สิบสองโอ้โหก็คืออีกเท่าไหร่ อีกสิบหกปีเปล่า อีกสิบสี่ปีอีกสิบสี่ปี
งั้นพี่
นะอีกสิบสี่ปีเนี่ยก็คือ
จบปหกแล้วนะจบอายุเท่าไหร่กันอายุ
จินตนาการดูครับว่าต้นไม้จะ
เท่าไหร่
โตขนาดไหนอันนี้เราจะปล่อยพื้นที่ตรงนี้ไว้นะครับในอนาคตอาจจะเป็นพื้นที่ที่เราจะทำเป็นพื้นที่ที่ปลูกผัก เพราะว่าเป็นพื้นที่โล่งตรงนี้ฮะเดี๋ยวเราคงจะ พัฒนาต่อไป นี่ฮะพื้นที่เดี๋ยวพาไปเดินดูฝั่งนี้นิดนึง นี่ฮะพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเล็กๆของเรา นะฮะ ก็เราก็ทยอยทยอยทำนะครับเราไม่ได้ มีเงินมีทองอะไรมากมาย ก็ค่อยๆทยอยทำทีละนิดทีละหน่อย ค่อยๆสะสม ค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อย โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเนี่ยเราก็มาทำ วันไหนที่เป็นวันหยุดยาวเนี่ยฮะเราก็จะมานอนแล้วก็มาทำสวนที่นี่นี่ฮะ ซึ่งโซนนี้เรา มี โครงการที่จะปลูก พืชต่างๆครับแล้วก็ตรงนี้ เรามีโครงการที่จะทำเป็น ห้องครัวนะครับแล้วก็ ทำเป็นที่ทานอาหาร ซึ่งก็คือทำอาหารตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เดินมา ประมาณสักเม็ดสองเม็ดครับ แล้วก็มาเก็บ พืชต่างๆตรงนี้เอาไว้ทำกับข้าวนะครับ ก็เป็น สิ่งที่เราจินตนาการเอาไว้นะครับ ว่าเราจะทำอะไรต่อไป โอเค ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมสวน ของเราครับ ซึ่งเราก็เตรียมตัวไว้สำหรับ ที่เราจะเกษียณ อายุ หกสิบ ปีในอนาคตครับ เราก็คงจะมาอยู่สวนที่นี่ เพราะนั้น ในสวนผมเองครับก็เหลืออยู่ประมาณ ตอนนี้ สี่สิบ กว่านะฮะ เหลืออยู่ประมาณราวๆ สิบสี่ สิบห้า ปีจะเกษียณ ก็คงจะไล่เลี่ยกับลูกสาวที่เขาจะเรียนจบปริญญาตรี เพราะตอนนี้เขาอายุ เจ็ด ปีถึง แปด ปีฮะ ย่างเข้า แปด ปี เพราะนั้น อีก สิบสี่ ปี ผมเกษียณพอดี ลูกสาวจบปริญญาตรีพอดี ต้นไม้ก็คงน่าจะเจริญเติบโตมากกว่านี้หลายเท่าครับ ก็ถือว่าเป็นการ ปลูกต้นไม้ เป็นเงินออม แล้วก็เตรียมตัวสำหรับเกษียณต่อไปในอนาคต โอเค เดี๋ยวนะ มาตรงนี้นิดนึง เนี่ย มายืนตรงนี้หน่อยสิ อ่า มา สวัสดีทุกคนหน่อยสิ โอเค เป็นไงชอบไหมลูก
ค่ะ
ชอบเนาะ ต่อไปคิดว่าที่นี่จะทำเป็นที่อะไรลูก
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
ความฝันของหนู
ความฝันของหนู หนูคิดว่าสวนป่าที่นี่มีประโยชน์ไหมลูก
มี
มีคือประโยชน์คืออะไร
ไม่ทราบ
ไม่ทราบเลย แต่ว่าหนูจะต่อยอดต่อไปในอนาคตเนาะ เพราะมันเป็นสวนป่าของหนูเนาะ
แล้วแต่
โอเคนะ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชม โอเค สวัสดีค่ะก่อนสิ สวัสดีค่ะ